ปาดโธ่ ของที่ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย คุบ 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 เฮ้ย เฮ้ย คุบ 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 โธ่ บ่แม่นว่าได้กินง่ายๆนะพี่น้องเนาะ กว่าสิได้แต่ละตัวสองตัวนี่ ได้บ่ ได้บ่
ได้ครับ
เฮ้ย งู งู ใหญ่ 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 งู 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 ปาด งูเผาพี่น้อง งูเผา โอ้ย อันตราย อันตรายพี่น้อง เรียบร้อยเลยนี่ คันคุบผิดนี่มึงเอ้ย เกือบไปแล้วพี่น้อง ไปใส่ของมันวะ กินบ่ โอ้ นี่ดิ เป็นหยังมึงละ เป็นหยังนั่น
กินมาม่า
ว้าย เป็นตาย่านเลยเว้ย มา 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 ใส่มาม่าแนวใดมึงดู โอ้ย แนวเก่ากินซุมื้อซุเว็น หนีบ่พ้นมาม่าอีกแล้วเนาะ เอ้ย พ่อสิพาไปหาเมนูเด็ดๆมากินบักละ รับรองแซ่บแน่นอน เอ้ย เดี๋ยวพ่อสิพาไปกินของแซ่บกว่านั้น ไป ตากไป เอาป๋าไว้หั่นละมาม่า ไป อุ้ย แมงไม้มาหลายแต่หึ แต่แมงไม้แมงขี้ไห้ เออ ห่วย <laughs> สงสัยใน มีไผเห็นบ่วะ <laughs> นุ่งผ้าแพรก่อน ไป ไป ยำ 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 คุบ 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 โดด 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 โอ้ย มึงบ่บาดนี้ โอ้ย เกือบตาย เอา เก็บ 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 กูสิได้แต่ละแต้ม มึงเอ้ยวะ เปียงไหน
เมื่อยเลย
เมนูเด็ด คือวะ
คืออยู่
นี่ดิ ไปแม่ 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 พอ พอแล้ว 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 เอาแม่ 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 นี่ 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 มึงเมียน มึงบ่บาดนี้ เป็นจังใดครับพี่น้อง เออ เขียดอีโม่คักๆ จัด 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 เอาที่เรากระพานโบ๊ะก่อน มาอีกแล้ว สองตัวรวดเลยครับพี่น้อง
พี่น้อง
ปาดโถ แซ่บนัวครัวเราทงเมียนอีกแล้ว สองตัว เป็นจังใด มื้ออื่นเมนูเด็ดๆ ไป ปาดโถ ได้บ่ ได้บ่ อุ้ย งู งู ใหญ่ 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 งู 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 ปาด งูเผาพี่น้อง งูเผา โอ้ย อันตราย อันตรายพี่น้อง เรียบร้อยเลยนี่ คันคุบผิดนี่มึงเอ้ย เกือบไปแล้วพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ หมานคักพี่น้อง โตบักใหญ่หนึ่ง เว้ย เขียดอีโม่ตัวใหญ่เด้อครับ ปีละเทื่อครับ พอได้หาอยู่หากินอยู่ครับ แต่ว่าระวังอันตรายเด้อครับเด้อ โอ้ย งูครับ งู งูอันตราย ว่าหั่นไปพ้องู งูพิษบ้านเฮาเอิ้นงูเผานะครับ งูเผา ภาคกลางก็บ่รู้ว่างูอีหยัง นี่เด้ ตัวหนึ่งแท้ เบา มึงบ่บาดนี่ มึงบ่บาดนี่ โอ้ย ของแท้เลย ไข่เต็มท้อง อาญะ อาญะเลยบาดนี่ เฮ้ย เมนูเด็ด ของแท้ครับ ของแท้ หลายบ่พี่น้อง
โอ้โห คุณน่ะ
ลงเด้ง ลงเด้ง ลงเด้งพี่น้อง เออ โอ้ย นี่ตัวนึงน่ะ ลองดู ลองดู ไปดู ไปดู ใส่ละ ใส่ละ ฮะ เหยียบ วัด ของแท้เลยบาดนี่ ของแท้ โอ้ว้าว
แล้วนี่
เขียดโม่ของแท้เลยครับ พี่น้อง เมนูเด็ดละมื้อนี้ แซ่บกว่ามาม่าพี่น้อง
แม่นครับ
ปาดโธ่ มาพ้อพรานโบ๊ะบาด เจอของแท้สายล่า มึงจื่อบ่บาด มึงจื่อบ่บาด เอ๊ะ ดัก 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 เฮ้ย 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 กบ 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 โอ้ย พี่น้องครับ ไข่อังลางมึงบาดนี่ โอ้ย เกือบตายคุบว่าหั่น มา มา เมนูเด็ดอีกแล้ว
นะครับ
มัดไว้ มัดไว้ นี่เมนูเด็ดของเฮา ใครก็กินมาม่าเด้ มา หมาน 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 นี่ นี่ แถวนี้นี่ พี่น้อง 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 เขียดโม่ เขียดโม่
พี่น้อง
โอ้ จับ จับ มึงบ่บาดนี้
เยี่ยวแตก
ของแท้บ่ เยี่ยวแตกบ่มึงบาดนี้ เว้ย ขาวมันหล่อน เมนูเด็ดมื้ออื่นนะครับพี่น้อง
ครับพี่น้อง
ไต่กบไต่เขียดแล้วมื้อนี้ หาอยู่หากินกันไปแล้วพี่น้องเนาะ กับแซ่บนัวครัวเลาะท่งนี่ละ อาหารอีสานบ้านๆ บ่ได้ไปล่านกล่าหยัง มันผิดกฎหมายดอกครับ กินกบกินเขียดนี่ละ หาปูหาปลากิน ตามภาษาชาวบ้านชาวนา ฝนตกสิได้หลายกว่านี้อยู่เด้ ได้หกกบเหลือเนาะ อุ้ย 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 โดด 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 นี่ นี่ นี่เลย นี่เลยพี่น้อง
ครับพี่น้อง
คุบแม่ คุบ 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 โอ้ย ใส่ จับมาให้พี่น้องมึงดู
ครับ
ปาดโถ เขียดโม่ ไป โมมใส่ปากมึงรู้จักบาท <laughs> เอ้า ใส่ถุงเฮา นี่ล่ะเมนูเด็ด มื้อสิเฮ็ดให้พี่น้องกินเบิ่ง ของแท้ ของแท้ เด้ตัวหนึ่งนั่น ไปจัดการอีกบักละ เอาถุงมา ครับ จัด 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 ไปเลย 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 ไป ไป เอาได้ เอาได้ นั่นละ นั่นละ คุบ คุบ ได้บ่
ได้ครับ
ของแท้มึงบาดนี่
นี่ครับ
ปาดโธ่ เมนูเด็ดเลยบาดนี้พี่น้องครับ
เมนูเด็ดนะครับพี่น้อง
แซ่บนัวครัวเลาะท่ง นำอีกแล้ว โอ้โห เสียบตา เอาใส่ถุง ใส่ถุง ฝนบ่ตกพี่น้องมื้อนี้ ว่าหันกะคุบเกือบตาย ว่าสิได้แต่ละตัว อ้าวว่ะ โอ้โห หมาน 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 หมาน
มาแล้วพี่น้อง
นี่แหละครับ เมนูเด็ดครับ โอ้โห ของแท้เลยบาดนี้ เขียดอีโม่ครับ
แม่นครับ
ไป เก็บ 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 เฮาใส่ถุง บ้า หมานแล้วเฮานี่ มากับจิ
มาแล้ว
โอ้ย มื้อนี้คือบ่ใส่แป้งวะ
ลืมครับ
โอ้ย หน้าขาวปานลอนไว้ มื้อนี้คือหล่อแท้วะ ปกติใส่แป้งนะเฮ้ยนี่
แม่นครับ
อ้าว เอา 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 เอา